และเป็นครอบครัวเป็นผู้นำครอบครัวอย่างที่พ่ออยากให้เป็น จะไม่ทำให้คุณพ่อผิดหวัง จะดูแลและทำทุกอย่างเพื่อพี่กับน้องและแม่ให้ดีที่สุด ทุกคำสอนของพ่อ ทุกความรู้สึกดีๆ ทุกอ้อมกอดของพ่อ ทุกความรักและทุกความผูกพัน ที่พวกเรามีให้กัน จะอยู่ในใจลูกทุกคนตลอดไป ขอให้คุณพ่อหลับสบาย ไม่ต้องห่วงอะไรในสิ่งใด ลูกเชื่อมั่นเหลือเกินว่า ด้วยบุญทุกบุญที่คุณพ่อตั้งใจทำไว้ดีแล้ว ย่อมอำนวยผลให้คุณพ่อมีความสุขในสัมปรายภพตราบนิจนิรันดร์
เพื่อเป็นเกียรติแก่ผู้วายชนประธานกราบเรียนและเรียนเชิญทุกท่าน ยืนสงบนิ่งไว้อาลัยแก่คุณพรสายัณห์ดีเสมอครับ
พ่อคือต้นบุญต้นแบบที่ดี ให้แก่โลกนี้ได้เดินรอยตาม ทุกอย่างพ่อก้าวนั้นแสนงดงาม ดุจหยาดเพชรอารามวาววามดังดวงดารา มีคำสั้นๆอยู่ในใจฉัน เป็นคำสำคัญกลั่นจากวิญญาณ เพื่อพ่อผู้ให้กำเนิดฉันมา
ขอกราบขอบพระคุณครับ ในลำดับต่อไป
ผู้ให้ฉัน
ขอเรียนเชิญบุตรสาวคนโตคุณสมินีดีเสมอ อ่านสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณครับ
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า โปรดกระหม่อม พระราชทานเพลิงศพ นายพรสายัณห์ มีโชคดีเสมอ ซึ่งนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณ ล้นเกล้าล้นกระหม่อม เป็นเกียรติอันสูงสุดแก่ผู้วายชนม์ และวงศ์ตระกูลอย่างหาที่สุดมิได้ หากความทราบโดยยานไตรภพ คงจะมีความปลาบปลื้ม ซาบซึ้งเป็นล้นพ้น ในพระมหากรุณาธิคุณที่ได้รับ พระราชทานเกียรติอันสูงยิ่งในวาระสุดท้ายแห่งชีวิต ข้าพระพุทธเจ้าเป็นบุตรธิดาและหลานๆ ขอพระราชทาน กราบถวายบังคม แทบเบื้องพระยุคลบาท โดยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ และจะเทิดทูนไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อม เป็นสัพพสิริมงคล แก่ข้าพระพุทธเจ้าและวงศ์ตระกูลตลอดไป ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
บอกได้เลยเนี่ย
คู่กันญาติโยมท่านทั้งหลายใครที่จะมาร่วมรำลึกนึกถึงครูสุรพลสมบัติเจริญใครที่จะมาร่วมรำลึกนึกถึง
จงภูมิใจเลยนะลูก
พี่เป้าสายันสัญญาก็ให้มาได้หลังจากนี้เป็นต้นไป
พ่อ สร้างประวัติศาสตร์เลยอะ
มาได้ทุกๆวันญาติโยมท่านทั้งหลาย
สร้างความสุขให้กับแฟนเพลงทั่วประเทศ
นะก็จะมีการสร้างอาคารไว้ คู่กับครูสุรพลสมบัติสมบัติเจริญที่เรานั้นได้จัดสร้างเป็นหอศิลป์อนุสรณ์สุรพลสมบัติเจริญ
ลุงไม่ต้องพูด หนูหนูก็เลยเห็นเปล่าว่า ตั้งแต่พ่อเจ็บจนถึงวาระสุดท้าย ทุกคนแฟนเพลง
ก็มาได้ญาติโยมท่านทั้งหลาย
ญาติพี่น้องเพื่อนพ้องเราต้องภูมิใจว่าพ่อเรายิ่งใหญ่มาก สร้างความสุขให้กับ ทุกคนมาก ภูมิใจเลยลูกที่เกิดเป็นลูกสายัณห์สัญญาจงภูมิใจเลย ขนาดลุงแค่เป็นเพื่อนเป็น อยู่กับพ่อเรามานะ ลุงยังภูมิใจเลยว่าเออได้เป็นเพื่อนสายัน ได้เป็นลูก สายันเคยเป็นอาจารย์เคยสอนอะไรทุกอย่างแล้วเราเป็นลูกอ่ะจึงต้องภูมิใจเลยว่าเออ พ่อเรายิ่งใหญ่มาก แล้วคนรักมาก ลุงสามารถสามารถพูดได้แล้วนักร้องลูกทุ่งอ่ะ พ่อเราคนแฟนเพลงรักทั่วรักมากดู ดูง่ายๆคือสื่อทุกช่อง ทุกแขนงต้องมาทำข่าวพ่อเราอ่ะ เนี่ยภูมิใจเลยว่าที่เป็นลูกสายัณห์สัญญาเพราะฉะนั้น เราก็ต้องทำดีเป็นคนดีเพื่อพ่อของเรา โดยเฉพาะแม่เรานะใช่ไหมยังไงเนี่ย ซอนี่เก่งมากแม่เรานี่เป็นคนที่เก่งมาก ต้องยอมรับเลย เนี่ยลูกมีอะไรก็เออนึกถึงจะพูดอะไรก็พ่อก็พูดไปเลยว่าเออ บางทีบางครั้งพ่อก็อาจจะมี
ญาติโยม
อะไรมากที่ว่าอาจจะไม่สมบูรณ์
แฟนคลับแฟนเพลงก็อย่าลืม
แต่เดี๋ยว แต่อย่างนั้นมันเป็นเรื่องธรรมดาแต่ความรู้สึกของพ่อกับลูกก็เจอ
นะหลังจากที่เผาจริงเสร็จแล้ว ก็ไปชมคอนเสิร์ตเพราะว่ายังมีศิลปิน
เราก็รักพ่อพ่อก็รักเรา จำว่า
มีดารามีตลก นะเพราะว่าหม่ำเท่งโหน่งจะมา เมื่อช่วงพระราชทานเพลิงศพนั้น ก็มา
ลุงยังภูมิใจแทนพวกหลานๆเลยนะว่าเออ
พระราชทานเพลิงศพ และตอนนี้ก็ได้ทราบข่าวว่าเดี๋ยวจะมาเล่นตลกปิน
หนูเคยไปเป็นลูกสายยันสัญญา
หลายท่านนะครับตอนนี้ก็ได้ทราบว่ายังมีศิลปินที่ยังไม่ได้
แต่ไหนๆพ่อก็จะไปแล้วลุงขอฝากอย่างเดียวขอให้
ขึ้นทำการแสดงอีกหลายท่านก็เลยตอนนี้ก็ได้ทราบว่าเราไปร่วมกัน
หลานๆทุกคนขอให้ดูแลแม่ นะ ลุงขอต่อหน้าต่อพ่อเราเลยขอให้ดูแลแม่เพราะซอนี่
ชมคอนเสิร์ตร่วมกันส่งกำลังใจ นะให้ศิลปินเหล่านั้นท่านมีกำลังใจในการที่จะ
ลุงนับถือมากเหมือนพ่อ เหมือนกับพ่อเราอะลุงนับถือมาก
สร้างผลงานออกมาให้กับพวกเราท่านทุกคนได้ได้ฟัง
เพราะซอเป็นคนเก่งเป็นแม่ที่ดีมาก บอกกันเลย บางทีอาจจะมีอะไรในใจไหมอยากจะพูดกับพ่ออยากจะพูดกับพ่อก็พูดอะไรลูก
รถได้แล้วที่บริเวณหน้าวัด
อ่ะอ่ะลูกทุกหลานๆทุกคนอนุญาตให้พ่อครับบอกกับพ่อครับส่งส่งพ่อเขาจะได้ไปสบายจับลงลูก
คณะคนนี้ก็มาร่วม ทำบุญส่งสายัณ ก็อนุโมทนา ของญาติโยมทั้งหลายด้วย
จับลงทุกคนเลยส่งพ่อเขาลูกไป
คณะทัวร์จากนนทบุรีนะครับมากับพระอาจารย์ประดับวัดเฉลิมพระเกียรติมาให้ไปขึ้นรถได้แล้วที่บริเวณด้านหน้าวัด
อ่ะหนูด้วย ส่งเลยลูก ไปเลยบอกพ่อเขาเลย
ก็เจริญพรญาติโยมได้ไปขึ้นรถแล้วก็ขอให้ญาติโยมนั้นเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะอนุโมทนาในบุญของญาติโยมด้วยที่ได้มาไหว้พระแล้วก็ยังมาร่วมส่งสายัณสัญญา
จัดให้ทุกปีให้ใหญ่เลยพี่ใหญ่ไปเรื่อยๆไม่ให้ใครลืมพี่ได้ พี่ได้
คน จะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ดีที่สุด พี่หมดห่วงไม่ต้องกังวลอะไรทั้งสิ้นนะคะ ไม่ต้องห่วงอะไรเลย ขอให้ไปแต่มีความสุข ให้มีความสุขยิ่งไปสู่สุคติภูมิภพภูมิที่ ดีที่ประเสริฐ ให้บุญคุ้มครองพี่ให้ปลอดภัย
เกิดเป็นสายัณสัญญาบนสวรรค์เลยพี่ ไปร้องเพลงต่อตามที่พี่ชอบนะ สิ่งที่พี่รักพี่ไปทำเลย
มีการสร้าง
เราอยากจะพูดอะไรนึกถึงพ่อบอกได้เลยเนี่ย
เป็นอาคารเป็น หลังคู่กันญาติโยมท่านทั้งหลายใครที่จะมาร่วม
จงภูมิใจเลยนะลูก
ที่เฝ้าสายัณสัญญาก็ให้มาได้หลังจากนี้เป็นต้นไป
พ่อ สร้างประวัติศาสตร์เลยอะ
มาได้ทุกๆวันญาติโยมท่านทั้งหลาย
สร้างความสุขให้กับแฟนเพลงทั่วประเทศ
ก็จะมีการสร้างอาคารไว้ คู่กับครูสุรพลสมบัติเจริญที่เรานั้นได้จัดสร้าง
ลุงไม่ต้องพูด หนูหนูก็เห็นเปล่าว่า ตั้งแต่พ่อเจ็บจนถึงวาระสุดท้าย
เป็นหอศิลป์อนุสรณ์สุรพลสมบัติเจริญ
ทุกคนแฟนเพลง
ก็มาได้ญาติโยมท่านทั้งหลาย
ญาติพี่น้องเพื่อนพ่อเรายิ่งใหญ่มาก สร้างความสุขให้กับ ทุกคนมาก ภูมิใจเลยลูกที่เกิดเป็นลูก
เรื่องยันอะไรฮะ ยันอะไรอ่ะ
ห่าวเป็นดาวเป็นเดือนหนุมาน เออมาทิ้งไว้นะก่อนทำคุณไม่ต้องกัน อ๋อที่บ้านอาจารย์เสน่ห์อยู่ตำบล วัดเพลงอำเภอวัดเพลงจังหวัดราชบุรีซึ่งเป็นอาจารย์สักของสายันสัญญาก็สักเสือเพ่นแล้วก็สักมังกรหนุมาน หาเป็นดาวเป็นเดือนภาพนี้ ภาพนี้หาเป็นดาวเป็นเดือนที่อยู่ในกระหลังสายันสัญญา ซึ่งอาจารย์ได้สั่งมาว่าถ้าสายันเป็นอะไรก็ให้มางานสายันแล้วให้เอาภาพนี้มา ไว้ที่ราชศพ นี่ก็ทำมาของสายันโดยตรง ตั้งแต่สักมานี่สายันไม่เคยไปอยู่บ้านอาจารย์บ่อย ตอนหลังอาจารย์เสียภาพนี้ก็ได้ตามเสียไปก็ผมก็ไปตามเจอมาคือหาเป็นดาวเป็นเดือน หนุมานอันนี้ ผมว่าสายันสักไว้ นานแล้ว ก็เอาออกมาให้พ่อแม่พี่น้องได้ดู ว่าภาพนี้สวยไหม เพราะว่าอาจารย์ผมก็เสียแล้วบ้านอยู่ในวัดเพลง จังหวัดราชบุรี ข้างวัดแก้วเจริญ นั่นเอง
แล้วเคยได้คุยกับสายันไหมครับ
คุยคุยกันประจำตอนตอนตอนหลังก็คุยกันตอนก่อนก็ไปนอนอยู่บ้านอาจารย์ก็คุยกัน ตอนหลังก็แกก็ห่างๆไปเพราะว่าไม่ได้ไปบ้านอาจารย์ ก็มาเจอกันทีก็รู้สึกจะเป็นงานที่ดำเนิน ก็ให้เทปผมไว้อันหนึ่ง ย้อนยุคของสายันสัญญาไปเซ็นมาให้ผม แล้วก็
อุปนิสัยเป็นไงฮะสายันเป็นไง
แกเป็นคนที่ใจร้อนแต่ใช้ได้นักเลงแต่จริงใจ พูดจริงทำจริง ลูกรักลูกน้อง ในด้านการงาน ไม่เสีย
ไอ้ตัวสายันที่สักเข้าวงการ
อ๋อเข้าแล้วเข้าวงการแล้วถึงได้ไปสักไปเจอกันที่ราชบุรีก็สัก หนุมานเห่าเป็นดาวเป็นเดือนแล้วก็มีมังกรแล้วก็หนุมาน หาแหวนกาศ สองข้างแล้วก็สักเสือเพ่นที่หน้าอก ซึ่งเป็นอาจารย์เสงี่ยมพึ่งพุทธ โดยตรงโดยไม่มีอาจารย์อื่นเลยที่ในตัวสายันสัญญาข่าวบอกว่าเป็นของวัดอื่นอะไรไม่ใช่ต้องเป็นที่อาจารย์เสงี่ยม
เป็น รอยสักนะครับรอยสักของพี่เป้าสายันสัญญานะครับจะรอยสัก อยู่ด้านหลังนะครับของ อาจารย์เสงี่ยมครับบางท่านไม่รู้เอออาจารย์เสงี่ยมคนไหนนี่ครับ ภาพนี้เป็นภาพของอาจารย์สายันนะครับเป็น ชื่ออาจารย์เสงี่ยมนะ ที่สักให้สายันเมื่อตอนมีชีวิตอยู่นะครับ ก็เต็มตัวเลยเป็นของอาจารย์เสงี่ยมคนเดียวนะครับสักรอยสักอยู่ของสายันนะครับ ภาพอันนี้
นี่เป็นอาจารย์นี่เป็นอาจารย์เสงี่ยมนะครับตรงนี้มันท่านอยากจะรู้ประวัติอะไรก็เดี๋ยวก็ติดตามนะ เราจะมีสกู๊ปของสายันหรือว่าเป็นชีวประวัติของสายันให้ท่านได้ดูได้ชมนะครับวันนี้ผมทีทีวีนิวหรือว่าตีเพชรโปรดักชั่นนะครับจะตามวันนี้เคลื่อนศพของสายัน จาก วัดไร่ขิงนะครับเราจะไปที่ เดิมบางนางบวชนะครับบ้านสายันที่สายันเกิดบ้านเป้านะครับวันนี้เดี๋ยวจะมีภาพ ให้ท่านผู้ชมได้ดูว่า ย้ายอย่างนี้แล้วไปตั้งที่นู้นในช่วงศพเก้าวันนะครับเก้าวันแล้ววันที่สิบเก้าเราจะ ฌาปนกิจศพนะครับเมื่อเราไปพระราชทานเนี่ยเราจะมีการเปิด ตัวนักร้อง ลูกสาวของสายันนะครับ ไปชมกันนะครับเดี๋ยวตามผมไปนะครับ ดูด้านในเลยครับ
เดาไหม ออกไปหาแล้วถ่ายด้วยอะไรมาถ่ายแล้ว เอาเชิญแล้วพี่เป้าขึ้นครับ เข้าหน้าเข้าหน้าเขาเขาเขากลางไหม
ลูกขนาดไหนบ้าง มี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 คันนี้ ดึงข้าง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 ก่อน อ่าดึงแล้ว